ใครมาญี่ปุ่นเนี่ยต้องกินนะ อร่อยมาก เราได้ที่นั่งแล้วค่ะ วิวดีมาก เอ๊ะขนมมาแล้ว อ้าวมีความสุข หมดแล้ว
อิ่มมาก
มันคือมูสช็อกโกแลต
อืม อืมเธอไม่กินเธอเสียใจอร่อยมาก
แกแกแบบโฆษณา
มันคือช็อกโกแลตอ่ะ
โอไฮโอ นุ่มมากเหมือนละลายในปาก
เดี๋ยวให้ดูนะให้ดูนะ
อืม หอมดีอะหอมชาเขียว
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปหาร้านเนื้อย่างกินกันค่ะ เป็นเนื้อย่างญี่ปุ่น เราตัดสินใจแล้วค่ะว่าเราจะกินร้านแรกข้างๆโรงแรมเรา อันนี้คือวากิวซี่โครงอย่างดีคัดพิเศษค่ะ เพราะว่านุ่มระดับห้าเนื้อสันนอกอย่างดี
สุกแล้ววะ
เราย่างต่อมันไม่สุก ที่มีความแน่นค่ะ และเมามันมาก เมามัน
เมา
เมามันเนื้อมาก
มันเนื้อหยดติงติง
มีความอ้วนอยู่เนืองๆ <laughs> ญี่ปุ่นยามเช้า sapporo หกโมงเช้า
แอบอากาศเย็นนิด
สักมื้อไหมพอละ <laughs> เนื้อย่างพอก่อนหาอันใหม่ ถึงต้อง
ๆเราเป็นฝูง รีบหนีจากตรงนี้กันเถอะ
ดูดิเห็นตรงนี้มาอีกสาขาหนึ่งค่ะ แต่ว่ากาเยอะมากเลย เราไปยังไงดีอะ
มันมองหน้ากันนะมิ้น
มันก็จะตีกันแล้วอ่ะ กาตีกัน <laughs> ดูดิมันด่ากันนะทำไมมันมองหน้ากัน
ดูดิดูดิดูดิมันขู่กันอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะ สรุปสุดท้ายเซเว่นเหมือนเดิมแน่เลย
แฟมิลี่มาร์ทไง
เสื้อขาวน่ารักอะ กินอะไรดีนะ เธอดูหนังเกาหลีปะ เฮ้ยดูดีว่ะ แกให้พระเอกซีรีส์ได้เลยนะเนี่ย หนึ่งสองสาม ที่เลือกร้านนี้เพราะว่าเมนูเยอะดีค่ะ <laughs> ปาไปลองดีกว่า
อร่อยอร่อยอร่อย ไก่ก็มีเสน่ห์ของมันกรอบๆนุ่มๆ
ร้อนมาก มันคือฟักทองมันแล้วก็ชีสอร่อยมาก เนื้อแน่นนุ่ม พี่น้อยหนุ่มญี่ปุ่นน่ารักมากข้างหลัง
ก็ที่เขานั่งดูนกฮูกเมื่อกี้ไง
เออ น่ารักมากหันหน้ามาแล้วเขาน่ารักอ่ะหล่อเลย
น่ะ ขวาสุดอะสูงสุดอะ
พระเอกเกาหลีมากเมื่อกี้เห็นแล้วพระเอกเกาหลีมากพลาดมาก มัสตาร์ดมีช็อกโกแลต มีฮอกไกโด อันนี้ถั่วแดง อันนี้สั่งช็อกโกแลตไปเมื่อกี้ นกฮูก มาชิมกันดีกว่า อืมแป้งอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ พาย อืม อร่อย น่ากินมาก เค้กเยอะมากแล้วก็เป็นแบบครัวเปิดด้วย มามาลุยกันดีกว่า นึงค่ะนี่เลยข้างหลัง มันคือซุปแกงกะหรี่ค่ะเขาบอกอร่อยมากค่ะ <laughs> มาอยู่ข้างๆตลาดเส้นทานุกิค่ะค่ะอยู่ระหว่างบล็อกสองบล็อกสามประมาณนี้เดาเอา คือเราถ้าจะกินนะคะต้องต่อคิวค่ะเพราะว่าคนเยอะจริงๆแค่นี้ไม่พอนะคะโน่อยู่แค่ข้างหน้า
เรานึกว่ามีแค่ข้างหน้า
พระเจ้าช่วย
ตามทางขึ้นบันไดเลย
ขึ้นบันไดอีกโอ้โห มาแล้วค่ะ ซุปแกงกะหรี่ที่เขาเลื่องลือกันมา รอเป็นชั่วโมง ของมีข้าวมีชีสด้วย ซุปแกงกะหรี่หมู แกงกะหรี่ไก่ ที่นี่มีแค่ไม่กี่เมนู อันนี้ข้าวปกติ เรามาทดสอบหมู อืมเป็นชิ้นใหญ่ อืม แต่ว่า หมูนุ่มมากแล้วละลายในปากอ่ะ มันแบบ แล้วหอมหอมแกงกะหรี่ไม่น่าเขาดมก่อนกินหอมมาก แล้วความเป็นชีสแบบ ฟินมาก
บอกเลยร้านนี้อร่อยมาก มันไม่เลี่ยนด้วยสุดยอด เหตุผลที่มีมะนาวอาจเป็นเพราะว่าเอามาตัดเลี่ยน เพราะส่วนมากแกงกะหรี่จะเลี่ยนแต่นี่ไม่เลี่ยนเนาะ มันไม่เข้มข้นเหมือนแกงกะหรี่ทั่วไปมันแบบเหมือนน้ำซุปทั่วไป มีความเป็นซุปแกงกะหรี่ที่อร่อยมาก ข้าวหมกไก่เหมือนข้าวหมกไก่บ้านเรา คล้ายๆกัน ชอบอ่ะอร่อยอ่ะ รู้สึกดีกับมื้อนี้รู้สึกฟินมากกับมื้อนี้สุดยอด ไก่ก็นุ่มมากเลยอ่ะ แต่หมูอร่อยกว่า
เราเป็นนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ มาซื้อของกิน เหมือนกระทิงแดงเลยว่ะหรือมันกระทิงแดงวะ เฮ้ย มันคือกระทิงแดง อ๋อ มันชื่อว่า ดีคาวิตาซี มันไม่ใช่วิตามินซี อีบ้า ชิมหน่อย เหมือนวิตามินซีผสมกระทิงแดง โอเค <laughs> คืนนี้ไม่ต้องไปไหนนะ อ่าไปไปเที่ยวต่อ ไปแล้ว อาริกาโตโซเกบะ
เฮ้ย อันนี้เกาหลีปะวะ